สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเบิ่งฟาร์มงัว ครับบ้าน งัวน้อยบักหลายครับ นี่ฟาร์มขนาดกลางครับ รถเมานมพอดีครับนี่ รถนม อาจจะเฮ็ดครึ่งลีตรแล้วมั้งครับนี่ ว่าเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับเอออันตัวน้อยไอ้ใหญ่มาแน่ เดี๋ยวพาพาชมครับเดี๋ยวพาชม ฟาร์มผมมันจะเป็นฟาร์มขนาดน้อยครับ แม่สาวแล้วครับนี่ ใหญ่แล้ว ในฟาร์ม เดี๋ยวพาชมทางในครับ นะครับไอ้สมง้อยพาไปเบิ้งครับ อ้วน
รถเนี่ย กระสวรรค์รถคันนี้
รถหลายคันเนื้อฟาร์มนี่ครับ
โอ้รู้สึกว่าล็อกไว้
ฟาร์มงัวขนาดกลาง
เนี่ยผมว่าอยู่ว่าล็อก
ทุกนี้ยังนี่
นี่คือมอไซค์ที่ออกจากตรงนั้น
งัวเรียนกันครับนี่
ไอ้นี่ที่อยู่มันสิบโตข้อปวดลงตัวนี้ คือว่าทางนี้คนเวลาคนนี้ก็ทีเดียวทางนี้เนาะ
นี่ครับ
คนทีเดียวทางนี้ออกมานี่
อันนี้อันนี้ก็เป็นงัวหัวพันธุ์ครับ
คือมั่วนี่สิล่ะแต่ว่าทายออกจากนี่ดิซึ่งเราทายออกมา ทีเดียวเราก็ทายออกมานี่
งัวเปลี่ยน
เปลี่ยนของมาลีดซึ่งนี่กับมั่วลีดด้วยกันว่ามันคือมั่วมั่วมั่วทอง รอคอดขึ้นตรงนี้ มั่วทอง รอคอด
ทุนนี้มีลูกเบิดแล้วเป็นบ่ครับ
นี่ลูกมาตัวตัวหนึ่ง มั่วภาษาบ้านเขาเอิ้นมั่วแม่ม่าน
หลายครับ
มั่วมั่วยี่ฟ้ามั่วเรียแปดสิบรวมรวมหมดแล้วนี่ว่าว่านลอย ลอยห้าสิบ ตรงนี้คือมั่วที่ว่าลูกอะไรครับ มั่วที่มันอ้วนๆลูกอะไรก็จะไม่นี่
ลูกบ่ได้ ฟาร์มแกะมันใส่แกะมัน
ใส่ใส่หญ้าใส่อะไรจุ๊บเลยมันแกบง่ายดีของเพิ่น
ขี้เลื่อย เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในครับนี่มองมองรีดครับ
นี่นี่ว่าบอกน้องรีวิวว่าเป็นยังปอกขาว่าสมมติจะได้ปอกขาน่ะนี่ว่า เห็นอยู่บ่ ว่าเป็นยังก็ต้องใส่ปอกขา
มันเป็นยังครับ
ต้องมาทายหมูนี่มัน
เห็นไหมครับ
ว่าเป็นยังก็ใส่ปอกขาคือว่าหัวนี่มันขาจาง แล้วเวลามันยางกันสิมือนขามันสิสี่ออกจากกันก็ต้องใส่ปอกขาด้วย
อืม
เวลามันยางขามันกลางออกนมมันใหญ่มันหัก แล้วเวลาที่มันยางไปดิขามันจะไปสีออกจากกัน
แต่นี้มันลมเนี่ย
เวลามันยางไปสีหัวนมมันใหญ่ขามันเมือนเวลามันยางไปขามันสิแบะออกขามันแบะออกแล้วมันสิลุกยากขามันหลบก็คือมันหลบไปทางเดียวกัน
อืม
นี่ว่าไปฟังนะ หางานแบบว่า เข้าเข้าใส่รถเหรอวะ
เนี่ย นี่ครับ อันนี้คือคืองัวรีดครับนี่
หมดใจแล้วดูดูก่อนง่ายนะก่อนก่อนผมก็กำ
งัวรีดคือกันครับ อันนี้จะหันหน้าเข้ากันครับ รีดคนละฝั่ง
นี่หัว ฟาร์มของคนนี้เป็นฟาร์มหัวรีบแบบอัตโนมัติแต่ว่าตานมเหมือนเพิ่มนี่หัวรีบเด้งออกเพิ่มขึ้นจะไหลหนึ่งแล้วก็ไปตรงให้ตามอัตโนมัติมันคือของเรา เป็นเป็นเป็นเครื่องรีดอัตโนมัติฟาร์ม
ขนมเบิดมันถีตกออกเองมันครับ
แม่นมหมดนมหมดมันสิรู้หรอกเอง
โอ้สีนี้งามเลยครับ สีน้ำตาลขาว งามครับ สองฝั่ง
หัวหาดูเป็นยายาบดเป็นยาละเอียดป้าเป็นยาบด
อันนี้จะเป็นยาบดครับบดใส่
ละเอียด
บดร่วมกันเลยครับซึ่งหัวอาหารซึ่ง
นี่คือรถบด
ไปต่อครับ
นี่คือหัวหลีครับ
นี่หัวเรียดครับนี่
มีสี่เครื่อง
แปด แปดหัว
ทีนี้ยังยังพันธาคนยังขอเจ็บว่ามันตกสูบใจนี่ว่าพอน้องดีน้องมีอะไรใช่ น่าจะเป็นต้องสูบซ้ายของหูสองหู
แปดหัวเดี๋ยวมันจะไหลมาน้ำล้างนี่ครับ
มันจะเลื่อนเองอัตโนมัติ
ไหลไปผมแล้วครับอ้อมมาอ้อมมา เริ่มเปิดพัดลมแล้วครับมันร้อน
พ่อพ่ออะไรนั่นสี่หาหัว ไปเจอหน้าแกเขาเลยโอ้ตอนไหนนะ
เอ้ามักงัวสองตัวนี้ครับสีงามดี นี่นะครับฟาร์มงัวญี่ปุ่น คนไทยในญี่ปุ่นครับ เป็นจังซี่แหละครับการทำงานแต่ละมือ ครับนี่
อันนี้รถครับรถตาครับรถตา อันนี้เกียร์ของหัวหางครับ
อันนี้ก็รถตาครับ
คืออันนี้มันมีหยาตัวนี้มั้ง
นี่ไม่ยา
เราถึงก็เสียงานด้วยนี่มองเรื่องเราปฏิบัติงานนี่ แล้วก็ตักงานนี่ตักอันนี้ถึงไม่ใส่เรื่องนี้
ขึ้นไปเส้นหัน
ตักใส่รถนี่แล้วก็เทลงนี่แล้วก็ปั้น นี่เห็นหมด เรียงระบบปั้นปั้นเราเปิดออกมานี่ นี่ รถขนาดมาตรงใจหรอกเปิดออกมานี่แล้วตักใส่รถ นี่ ผสมหัวหาร
หญ้าก็ยองนี่บ่
แมนครับเปิดนี่ลงให้ดูดิกด นี่อยู่ออกมานี่ นี่คือรถปั่นบริยินไปใช้เลยครับ หกสูบ
จอห์นเดีย
อะไรนี่
ของแท้ครับนี่
ห้าสิบ จอนเดียห้าสิบ
ของแท้ของแรง เครื่องจักสูบ
หกสูบนี่วะ
โอ้โห
ห้าสิบเนี่ย
เครื่องครับ
สุดยอดก็ต้องซื้อ
เบิ่งครับจอดจน ฝุ่น จับเบิดแล้วครับบ่ได้เฮ็ดหยังนี่ สตาร์ทไว้ท่าปั้นหญ้าอย่างเดียว
รุ่นเก่า จอนเดียรุ่นเก่า รุ่นแรกรุ่นเก่าคือ
คันบักไงเอาไปไถนาอยู่บ้านนี่เนาะครับ
แม่ มันต้องเอาเพียงปันไงมาปันนี่
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้กันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ